แล้วครับโรงเบียร์นิรนาบตะวันแดงรับมีตะวันแดงไอตะพัชรชัยตะวันฉายอันนี้ตะวันตกอันนี้ตะวันตกตะวันแดงต,ดตไปบันทึกข้อความที่ใส่อ่าดีค่ะ มีคนนี้ถูกหวยเฮ้ยถูกหวยนี่ถูกหวยต้องเหนื่อยวันจันทร์ชายวันนี้ครับมาแล้วแชมป์โลกเราครับผมวันฉลองขอยื่เมื่อ20,000บาทเฮ้ยจัดเนื้อยังไม่ได้ให้เลยเดี๋ยวค่อยเอานะเออให้เนื้อให้เนื้อครับไปเนื้อ อย่าล oh. so <so ืมไปแก้บนด้วยนะอย่าลืมไปแก้บนด้วยสวัสดีครับผมพี่บันดาบสวัสดีครับผมแฟนมีพัดมาแล้วสวัสดีครับแล้วคนสวยก็มาแล้วครับกินกินแล้วเหรอกินของดีเดียววะตาสิไร มากินข้าวนะครับเนี่ยว๊ะเอแม่ไหนเอเม่เรียกเอเม่ต์มาหน่อยเออโทรเอาไปดิเขากินข้าวก่อนไม่งั้นเบียร์เบียร์เบียร์พี่สั่งกี่ห้อนรเอนเบียร์มันร้อนทั่งแก้วเบียร์แก้วหนึ่งรับเบียร์แก้วหนึ่งครับให้เป็นเบียร์เป็นเป็บีงือกก็ได้เป็นเบียร์เป็นเบียร์ที่ขาดพี่มีเมนูเบียร์ไหมใส่เมนูของพี่อู้หู้มาทันแกงเลยนะครับผมเฮ้ยจะเป็นโค้ดเป็นอะไรมาเต็มหมดนะครับเนี่ย วันนี้กินเลยครับน้องๆกินเลยพี่น้องครับผมพี่เลี้ยงเย็นของพี่ลองเออพี่ลองเลี้ยงเยงเดี๋ยวบอกพี่โจ้กินเย็บอกพี่โจ้กินเย็นเฮ้ยเพื่อนมาแล้วเพื่อนเพื่อนเ้ยกูกมาได้อ่านอะไรกูนไ่นะไรกาวหน้ายิ่ง ถามพี่กิน่อยาพี่อะไรกินเลยกินอะไรครับลองจับมือพี่เขาหน่อย อ้วก้วกสายแข็งสยแข็งสั่งกอมมาด้วยสั hm ่ง hmm. กัข้าวมาด้วยพวกยองไม่สั่งกับข้าวมาน่ะไม่เงี้ยเป็นกับข้าวเป็นไรมันจะเกับข้าวอยู่เียบร้ครับสั่งก๋อมยังปาจมาแล้วร่วมกลุ่มแล้วร่วมกันออยอยากจะหน้เลกรนอาแล้วกมาเลย 太热闹了。